ดวงดีทำนายฝัน ฝันเห็นปู ฝันเห็นปู ทำนายว่า ในระยะนี้ มีเกณฑ์ที่จะโดนเข้าใจผิด มีความเข้าใจไม่ตรงกันกับคนอื่น จากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ดังนั้นก่อนทำอะไร ควรเตรียมการให้รอบคอบ ฝันเห็นปู ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า การงานจะมีงานเข้ามาให้จัดการมากขึ้น แต่คุณก็สามารถทำได้เสร็จได้อย่างดี อีกทั้งยังมีโอกาสได้เดินทางไกลจากการทำงาน หากวางแผนจะซื้ออะไร ก็ให้ดูเงินในกระเป๋าให้ดี ไม่อย่างนั้นจะทำให้กระเป๋ารั่วได้ ถึงอย่างไรก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภ การเงินจากเพศตรงข้าม ด้วยความเสน่หา หรือโชคลาภอาจจะมาจากการเสี่ยงโชคแบบลาภลอย ฝันเห็นปู ดวงความรักทำนายว่า คนโสดอาจจับพลัดจับผลูได้เพื่อนรู้ใจมาเป็นแฟน ปัญหาคาใจกับคนรัก ต้องค่อยๆแก้ อย่าใช้อารมณ์และความรุนแรงมาหักหาญน้ำใจกัน คุณจะมีโชคจากคนรัก อาจจะเป็นของฝากหรือของขวัญ อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ